สามข้อควรดูแลถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่กับเชื้อ HIV และ cd4 ต่ำกว่า สองร้อย ค่ะ ข้อควรดูแลนะคะ ข้อแรกเลยนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องรู้ปัญหาต่างๆก่อนนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อ HIV ทั่วโลกเนี่ยนะคะ ใน สี่ คนนะ จะมี หนึ่ง คนที่เป็นผู้หญิงค่ะ อย่างแรกเลยคือเราเนี่ยไม่รู้ว่ามีเชื้ออยู่ในตัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่รู้ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปรับยา ทำให้เราไม่ได้รับยาต้าน ไม่ได้ดูแลตัวเอง ทำให้เราเนี่ยเกิดเชื้อแพร่กระจายอยู่ในตัวเรา แล้วเราก็จะอ่อนแอลง และในที่สุดเนี่ยเราก็อาจจะถึงขั้นเป็นโรคฉวยโอกาส แล้วก็เป็นเอดส์ได้ การที่เราไม่รู้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมาจากคู่รัก คู่ที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะ อย่างปัญหาข้อสุดท้ายเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีผู้หญิงบางคนที่อยากจะตั้งครรภ์ อยากจะมีลูกนะคะ แล้วก็ไปรับเชื้ออสุจิมาจากทางโรงพยาบาลจากผู้ที่บริจาค แต่เผอิญว่าไม่ได้มีการตรวจเชื้อ HIV มาก่อน แล้วเผอิญว่าได้เชื้ออสุจิจากคนที่มีเชื้อ HIV อันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายนะคะ นั่นก็คือปัญหาต่างๆที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อ HIV ได้ ข้อที่สองที่จะต้องดูแลกันนะคะว่าเราเนี่ยควรจะต้องดูแลด้านไหนอีกนะคะ ก็คือพอเราติดเชื้อ HIV เนี่ยนะคะ อาการต่างๆเนี่ยจริงๆก็จะเหมือนคุณผู้ชายนั่นแหละ แต่อาการที่แตกต่างจากผู้ชายนะคะ ก็จะมีเรื่อง side effect ของยาต้านนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยจะมี side effect จากยาต้านเนี่ยรุนแรงกว่าผู้ชายมาก คนก็คลื่นไส้อาเจียนรุนแรงนะคะ บางคนก็ท้องเสียปวดหัวอะไรอย่างนี้ก็ปรึกษาแพทย์นะคะ คุณหมอก็จะได้ปรับยาให้ แล้วก็ที่แตกต่างอย่างก็คือว่ามันจะมีเรื่องยาคุมกำเนิดค่ะ คือผู้หญิงเราเนี่ยก็จะต้องมีการทานยาคุมกำเนิดด้วยใช่ไหมคะ ผู้ที่ไม่พร้อมที่จะมีบุตร แต่ถ้าเกิดเราต้องทานยาต้านด้วยนะคะ มันก็อาจจะมีปฏิกิริยากันระหว่างยา ก็ปรึกษาหมอเช่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้แตกต่างมากๆแน่นอนเลยนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะต้องตั้งท้องนะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะส่งผ่านให้กับลูกได้นะคะ ผู้ที่มีเชื้อ HIV เนี่ยคือระหว่างที่ตั้งท้องนะคะ หรือระหว่างที่เราคลอดลูกทางธรรมชาติ หรือตอนที่เราให้นมบุตรก็จะติดเชื้อ HIV ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยสามารถที่จะมีบุตรได้นะคะ อันนี้ปรึกษากับแพทย์ได้ ข้อที่สามที่จะต้องดูแลคือเพิ่ม cd4 ของคุณค่ะ อย่างแรกก็คือคุณต้องทานอาหารดีมีประโยชน์นะคะ นอนพักผ่อนให้พอในจัดเวลาออกกำลังกายนะคะ ทานยาต้าน virus ตรงตามเวลาทุกวัน ทานอูมิเสริมภูมิทุกวัน อูมิคืออะไร?
อูมิเนี่ยก็คือเป็นสารธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสารอาหารธรรมชาติที่สกัดฟูคอยแดนนะคะ ฟูคอยแดนเนี่ยมีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ที่นำมาเพื่อที่จะบำรุงฟื้นฟูกระตุ้นการสร้างสเต็มเซลล์ กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว กระตุ้นการสร้าง cd4 ให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะมาให้ดูว่าสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ พอ cd4 ต่ำเนี่ยเขาก็จะมีฝ้าที่ลิ้น แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนัง เกี่ยวกับเรื่องคันนะคะ แล้วก็มีแผลผุพอง แต่สำหรับท่านนี้เนี่ยพอทานไปได้ สาม วันนะคะ ฝ้าที่ลิ้นเนี่ยก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่คันแล้ว อันนี้สำหรับความที่มันเป็นแบบเจล แล้วก็ดูดซึมเร็วเข้ากระแสเลือดเร็วจึงได้ผลเร็วค่ะ และถ้าคุณสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์โปรบีมาที่ Line ID นะ แอดไซน์ gelhappy หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ โปรบีก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
You know who made it.